ซื้อจอมาดีๆแล้วก็อยากให้จอที่เราซื้อมาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดภาพสวยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าต่อจอยังไง แล้วก็ปรับจอยังไง ให้ได้ภาพสวยที่สุดกัน แต่ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ใครที่สงสัยว่าจะต้องซื้อจอยังไง ให้คุ้มค่าที่สุด เลือกจอแบบไหน แล้วก็ดูสเปคยังไงเนี่ยให้ไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลยด้านบนนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าการต่อจอเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยหนึ่งต่างกันยังไง สอง แล้วต่อแบบไหนดีเน้นสะดวกด้วย สาม แล้วต่อแบบไหนให้ได้ภาพที่ดีที่สุดนะครับ บางคนก็สงสัยว่า hdmi สาย displayport ยู เอส บี ซี หรือ Thunderbolt มันมีตั้งหลายแบบและแบบไหนดีล่ะ คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวไปดูกัน
เต็งจอซื้อไหนอะ
mercular
คีย์บอร์ดอะเมาส์อะ
mercular
Gaming-gear ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
ก่อนจะพูดว่ามีวิธีการต่อแบบไหนบ้างเนี่ยเรามาเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าพอร์ตมีแต่ละประเภทรูปแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือพอร์ต วี จี เอ นะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นพัฒนาต่อมาเป็น ดี วี ไอ สองพอร์ตนี้ปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เรียกว่าใช้ในเครื่องเก่าๆแล้วกัน เรามาพอร์ตที่สามนะครับ ก็คือพอร์ตที่ยอดนิยมมากที่สุดก็คือ hdmi พอร์ตนี้เชื่อว่าได้เห็นทุกที่ทุกเวลาทุกออฟฟิศทุกคอมพิวเตอร์ พอร์ตที่สี่ที่ใช้กันมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่นิยมใช้ในกับกลุ่ม พี ซี แล้วกัน เรียกว่า displayport นะครับ มักจะแถมมากับเวลาซื้อการ์ดจอเนี่ยก็จะได้ตัวพอร์ตนี้มา แล้วก็พอร์ตสุดท้ายนะครับ เรียกว่าเป็นพอร์ต Thunderbolt นะครับ ก็คือเป็นพอร์ตหน้าตาเหมือน ยู เอส บี ซี เป๊ะๆเลย แต่มีรูปสายฟ้าอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแล้วพอร์ตไหนเนี่ยจะเป็นพอร์ตที่ต่อแล้วดีที่สุด เรามาดูทีละพอร์ตกันครับ มาที่พอร์ตแรกนะครับ ผมเรียกว่าพอร์ตครอบจักรวาลแล้วกันคือ hdmi เพราะงั้น hdmi เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่กับทุกอุปกรณ์เลยตั้งแต่โน้ตบุ๊กกับเกม PlayStation กับเครื่องคอนโซลต่างๆ หรือว่าใช้กับจอคอมพิวเตอร์ธรรมดา ก็ใช้ hdmi ได้หมด ทีนี้พอร์ต hdmi จริงๆเนี่ยมันก็มีมานานแล้วเนาะ ปัญหาเจ้ากรรมมันก็คือว่ามันมีหลายเวอร์ชันมาก จนเราไม่รู้ว่ามันเวอร์ชันไหน หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า hdmi เนี่ยเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันได้ภาพที่รองรับได้น้อย เช่นถ้าเป็น hdmi หนึ่งเนี่ยจะได้ภาพแค่ Full เอช ดี แล้วก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น แต่พอเป็นเวอร์ชันหลังๆเนี่ยมันกลายเป็นว่ารับภาพ แปด เค ก็ได้ แล้วไปถึงได้ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย พวกนี้เป็นต้น ส่วนวิธีในการดูว่า hdmi เวอร์ชันที่เราใช้อยู่เนี่ยเวอร์ชันอะไรก็มี สอง วิธี วิธีแรกนะครับก็คือตอนซื้อมาให้ดูหน้ากล่องแล้วก็จดไว้ให้ดี เพราะถ้าเมื่อไหร่การแกะกล่องแล้วโยนทิ้งแล้วเนี่ยบอกเลยว่าดูไม่ออก นะครับ กับวิธีที่สองก็คือว่าให้เราเสียบกับจอดูว่าเราใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมันหรือเปล่า เช่นได้ตาม resolution ที่เราต้องการไหม ได้ตาม refresh rate ที่เราต้องการไหม ถ้าได้ก็ถือว่าโอเคละ ถือว่าใช้ได้นะครับ หรือว่าใครมีวิธีแนะนำในการดูยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆใน community มากๆ ส่วนใครที่จะหาว่า HDMI เวอร์ชันไหนเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ควรซื้อมากที่สุดผมว่าปัจจุบันก็ต้องเลือกเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เลยครับ เพราะว่าเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เนี่ยรองรับความละเอียดได้ถึง สิบ เค แล้วก็ refresh rate ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ถ้าปรับเป็น โฟร์ เค เนี่ยก็รองรับได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย เรียกว่าครอบคลุมทุกการใช้งานที่จะนึกออกได้แหละ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่คุ้มค่าที่สุดครับ ส่วนที่เราจะซื้อมาเนี่ยนอกจากเวอร์ชันแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่า device ที่เราไปใช้เนี่ยมันคือใช้อะไรบ้าง ผมขอยกตัวอย่าง สอง device แล้วกันที่เป็นยอดนิยม ตัวแรกเป็น PlayStation ห้า PlayStation ห้า เนี่ยจะมีสายตัว HDMI แถมมาในกล่องอยู่แล้วก็ให้ใช้ตัวนั้นใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าใครทำหายไปแล้วใช้ตัวอื่นแทนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าตัว PlayStation ห้า เนี่ยจะได้ความละเอียด โฟร์ เค สอง คือ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สูงสุด ก็จะได้เท่านั้น ถ้าเราสามารถใช้ได้ตามนั้นแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมาฟากคนที่ใช้ Mac เนี่ยถ้าคนที่ใช้ Mac เนี่ย Mac พวกรุ่น เอ็ม ทู ตัวล่าสุดเนี่ยจะรองรับความละเอียดถึง แปด เค เลยนะครับที่ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใช้ HDMI ที่เป็นตัวเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เนี่ยก็เรียกว่าดีพอได้ใช้กับ Mac เอ็ม ทู ได้เลยนะครับตัวล่าสุด มาถึงพอร์ตที่สองกันก็คือพอร์ตที่เรียกว่า Display Port พอร์ตตัวนี้ก็อยู่กับเรามาพักหนึ่งแล้ว จริงๆพอร์ตตัวนี้ชื่อก็บอกแล้วคือเป็นพอร์ตที่ดีไซน์มาเพื่อการให้เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ตัวพอร์ตเนี่ยมักจะนิยมใช้กับในกลุ่มของ พี ซี นะครับ นึกภาพง่ายๆ ซื้อการ์ดจอมาตัวหนึ่งปุ๊บ จะแถม HDMI กับ Display Port มา วิธีดู Display Port ให้ต่าง HDMI ก็คือมันจะหน้าตาขั้วต่อเนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่ว่าด้านหนึ่งจะเป็นด้านป้านไป ทีนี้ตัว Display Port เนี่ยถ้าใครบอกต้องการภาพที่สวยที่สุดเนี่ยผมคิดว่านี่คือตัวคำตอบเลย เพราะว่า Display Port เนี่ยให้ bandwidth ที่สูงที่สุดเลย ปัจจุบันเนี่ย Display Port ก็มีหลายเวอร์ชันแล้วกัน แต่ว่าตัวเวอร์ชันที่ควรจะใช้มากที่สุดคือเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เนี่ยจะรองรับ โฟร์ เค ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย พูดง่ายๆคือใช้ได้เรียกว่าสูงสุดกับการเล่นเกมแน่ๆ เพราะงั้นสรุปง่ายๆเลยครับ ภาพสวยสุด bandwidth สูงสุด ให้ใช้ Display Port เลยครับ โดยเฉพาะกลุ่ม พี ซี จะเล่นเกม สำหรับความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของ Display Port เนี่ยก็คือว่าการความสามารถในการที่จะเชื่อมต่อหลายหน้าจอได้ โดยต่อจาก พี ซี เนี่ยแค่เส้นเดียว พูดง่ายๆคือต่อสาย Display Port จาก พี ซี หนึ่งเส้นไปที่จอปุ๊บ แล้วก็พ่วงต่อจอกับจอนะครับไปเลย พวกนี้เขาเรียกฟีเจอร์ว่า Daisy Chain ซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าคนต่อหลายจอเนี่ยจะชอบมากๆ แล้วก็เหมาะกับการใช้ Display Port มากๆครับ ถัดไปนะครับเป็นพอร์ตอันดับที่สามก็คือ Thunderbolt นะครับ ตัว Thunderbolt เนี่ยเป็นพอร์ตที่คนพูดไปแล้วอาจจะไม่คุ้นชื่อเลย แต่ถ้าผมพูดให้ง่ายๆ Thunderbolt Port หน้าตาเหมือนกับ ยู เอส บี ซี เลยเป๊ะๆนะครับ จุดที่แตกต่างเนี่ยอย่างที่บอกไปให้ดูที่รูปสายฟ้านะครับ ทีนี้เพื่อป้องกันความสับสนนิดนึงก็คือว่าหลายคนจะงงว่าไอ้ ยู เอส บี ซี กับ Thunderbolt มันต่างยังไง คือหลักๆเนี่ย ยู เอส บี-C มันมีหลายประเภทมากๆนะครับ ก็คือบางอันต่อภาพได้ต่อเสียงได้ บางอันถ่ายข้อมูลได้ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ Thunderbolt เนี่ยทำได้ทุกอย่างที่ ยู เอส บี-C ทำได้เลย ซึ่งจริงๆ Thunderbolt เนี่ยจะเหมาะกับชาว Mac มากๆที่จะสังเกตว่ามันจะมี ยู เอส บี-C มา สอง อันใช่ไหมครับ เป็นพอร์ต Thunderbolt เราก็เสียบตัวเนี้ยต่อทั้งภาพทั้งเสียง หรือว่าในส่วนของการชาร์จไฟก็ได้ อันนี้จะเป็น Thunderbolt นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Thunderbolt เนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นพอร์ตของอนาคตละกัน ในอนาคตเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่า iPhone สิบห้า ก็จะเป็น ยู เอส บี สี่ คาดกันว่าอย่างนั้น เพราะงั้นเนี่ยในการใช้งานเนี่ยคิดว่า Thunderbolt เนี่ยจะครอบคลุมกับการใช้งานค่อนข้างหลากหลายโดยเฉพาะกลุ่มของ Mac แฟน Mac หรือแฟน Apple เอง โดย Thunderbolt เนี่ยให้ภาพได้สูงสุดถึง แปด เค ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ถ้ามาเป็นในส่วนของ โฟร์ เค เนี่ยก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เพราะงั้นในส่วนของภาพในการ display ต่างๆ คิดว่าเพียงพอแล้ว แต่ว่าถ้าเล่นเกมหรือเน้นภาพสวยกว่านี้ ยังไงก็ยังแนะนำ DisplayPort อยู่ดีหรือ hdmi นะครับ สรุปนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการภาพสวยที่สุดตอบโจทย์เรื่องการใช้งานในภาพของเรื่องของความสวยงามเนี่ย DisplayPort คือคำตอบเลยครับ ก็คือว่าได้ bandwidth ดี ภาพสวย แถมสะดวกในการต่อหลายจอด้วย อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลย เบอร์สองนะครับ ก็เรียกว่าครอบจักรวาลเหมือนกันก็คือ hdmi นะครับ ภาพสวยรองลงมานะครับ แต่ว่าความสะดวกผมพูดเลยว่าไม่เป็นสองรองใคร เรียกว่าความสะดวกคือสูงสุดแล้ว ข้อเสียมีอย่างเดียวครับ เราแค่ไม่รู้ว่า hdmi ที่บ้านเราเวอร์ชันไหน เพราะงั้นเช็คดีๆก่อนใช้นะครับ สำหรับข้อสามนะครับ ก็เป็น Thunderbolt นะครับ ด้วยความที่ Thunderbolt เนี่ยต้องบอกว่าครอบจักรวาลในเรื่องของการใช้งาน เพราะงั้นการใช้งานเนี่ยสายเดียวใช้ทุกกรณีเลย แต่ว่าข้อเสียแน่นอนเรื่องของภาพก็ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับถ้าระดับ โฟร์ เค แต่ว่าอย่าลืมเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือต้องอย่าลืมเซตอุปกรณ์ให้ได้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยซื้อมา สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สายก็ใช้ถูก แต่ดันลืมเซตกลายเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยดีกว่าว่าเซตยังไงให้ถูกต้องนะครับ มาดูเลยครับ สำหรับวิธี setting นะครับ ก็ปกติเนี่ยของ Windows เนี่ยก็เขาจะเป็น Auto Setting อยู่แล้ว ก็คือว่ามัน Auto Detect ถ้าในกรณีที่มันไม่ Detect เนี่ยวิธีการเซตก็ง่ายๆนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยให้เราคลิกขวานะครับไปที่ Display Setting เนาะเราเข้าไปต่อนะครับที่ Advanced Display แล้วก็ค่อยปรับเป็น Refresh Rate นะครับให้สูงสุดเท่าที่จอเราหรือว่าอุปกรณ์เรารองรับได้นะครับ อย่างถ้าใครที่ปรับจาก หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็อาจจะปรับไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตามจอของเราได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วของ Windows นะครับสำหรับใครที่ใช้ Mac นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่ System Preference ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ Display แล้วก็ไป Display Setting นะครับ พอเราเลือกจอเสริมเสร็จปุ๊บ เราก็ปรับค่า Refresh Rate ได้เลยนะครับ ก็ปรับตามที่เราต้องการเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ตามที่เราต้องการได้เลยครับ ก็ตามนี้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เราได้เลือกจอที่ใช่แล้ว เลือกสายที่ใช่ เลือกวิธีการต่อที่ใช่แล้ว ก็อย่าลืมนะครับ gadget ที่ใช่ไงก็ mercular แต่สำหรับใครที่มี trick ดีๆนะครับ ก็สามารถแชร์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย เผื่อมีใครมี trick เด็ดๆ จะได้แชร์ให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ